ดูนะครับ ดูนี่ อันนี้ปี 2549 นะ อันนี้เป็นการทำนาในโรงเรียนนะ คือการสอนของผมนั้น จะเน้นที่ว่าหนึ่ง เน้นโดยการเรียนรู้โดยการปฏิบัติ ไม่ได้เอาเรื่องการข้อสอบเป็นเกณฑ์นะ เอาการปฏิบัติเป็นเกณฑ์ แล้วผมทำอยู่ 3 ที่นะ หนึ่ง ทำในโรงเรียน สอง ทำที่บ้านเด็กนักเรียน สาม สอนให้ชาวบ้านรอบๆโรงเรียนทำด้วยนะ ทำสามจุดนะ อันนี้จุดนี้จะพูดว่าทำในโรงเรียนนะ ก็ให้นักเรียนน่ะเอาปุ๋ยคอกมา คนละประมาณสัก 5 กิโล 10 กิโลเอามา เอามากระเทไว้ ในแปลงนานี่แหละ แปลงนานี่ก็หน่วยส่งเสริมการเกษตรหรือนกสของพลยังคำใช้แทรกเตอร์มาปรับให้ นี่ สังเกตรั้วนะ นี่เป็นรั้วลวดหนามอยู่นะเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามอยู่ ดินก็ไปดินทรายทั่วๆไปนี่แหละ ดินทรายในภาคอีสานเนี่ย พอมีความชื้นหน่อย แล้วก็ให้เด็กดำนานะดำนา ดำนาก็ดำห่างๆนะ พี่น้องถ้าท่านดูในภาพนี้ใช่ไหมจะเห็นว่าโอ้โหมันแล้งน่าดูนะอากาศก็ร้อนดูเด็กคนนี้ต้องเอาเสื้อมาคลุมหัวเอาไว้นะ ก็ให้เด็กขึงเชือกนะขึงเชือกแล้วให้เด็กคนเนี้ยไม้เนี่ย เป็นไม้ที่มากระแทกให้เป็นหลุม เพื่อที่จะหยอดไอ้ต้นกล้าลงไปนะ เพื่อที่จะหยอดต้นกล้าลงไปอ้าว นี่ครับนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะ ผมอยากให้สังเกตดู กองอิฐบล็อกนี่นะอิฐบล็อกเนี่ย อิฐบล็อกนี้เอาสั่งมาเพื่อที่จะทำรั้วนะ เดี๋ยวสังเกตต้นกล้วยด้วยนะสังเกตต้นกล้วยด้วยต้นกล้วยนี่งามเลยแหละ เพราะใช้น้ำหมัก EM เนี่ยรด ต้นกล้วยเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาครับกำแพงรั้วทำเสร็จแล้วนี่รั้วทำเสร็จแล้วนี่รั้วใหม่เอี่ยมเลย ดูข้าวเลยครับข้าวที่ดำแบบที่ใช้ไม้ กระแทกเป็นหลุมแล้วก็เอาต้นกล้าหยอดเข้าไปแย่ลงไปแล้วปิดแล้วก็เอาดินทับเอาไว้เนี่ยกลบเอาไว้เนี่ย พอได้รับน้ำฝนดูข้าวงามขึ้นมาครับดูข้าวงาม นี่แปลงเดียวกันเห็นต้นกล้วยไหมครับเนี่ย โอ้โหดูข้าวสวยครับ